เบาไปนิดเดียวครับ
ร้อนมาก
ไมเคิลนะครับหมายเลข56นี่มีโอกาส 2-3 ครั้ง
สวัสดีเช่นกัน เจม
แหมทำไปได้ครับ นี่นะครับขนาดเจ็บๆอยู่ป๊อบโอ้โห โอ้ โอ้โห
แต้มที่3นะคะของสีฟ้านะคะ
3-1
3-1 แล้วนะคะ
เต้ชยพัฒน์ คือสีฟ้าบอกไม่ต้องบุกเยอะครับสีพีชบุกแล้วบุกอีก
นะคะและตอนนี้นะคะทีมสีพีชเปลี่ยนครึ่งทีมได้ เตรียมตัวจะเปลี่ยนกันอีกแล้วนะคะ
ผู้รักษาประตูสีพีชคือสิงโตเนี่ยก็พยายามออกไปเร็วที่สุดให้บอลข้ามตัวสิงโตเข้าไปอย่างเฉียบขาด
ตอนนี้เปลี่ยนตัวนะคะทั้งทีมสีฟ้าแล้วก็สีพีชนะคะ เรียกได้ว่าครึ่งทีมเลยก็ได้นะคะมี 17 นะคะ 9 22 7 และ 3 นะคะที่เปลี่ยนตัวลงไป
โอ้ กัปตันเกตหมายเลข 95 กัปตันบอยยังอยู่ครับแล้วก็เจมส์จิรายุนะครับเมื่อสักครู่ก็แสดงโชว์ช่วงพักครึ่งตอนนี้กลับมาสวมชุดนักฟุตบอลลงสนามไปอีกครั้งหนึ่ง ครับสีพีช สีพีชเดี๋ยวกัปตันเกรซเปิดไปโอ้โห เปิดไปแล้วนะครับแต่โดนสกัดไว้ได้ครับ ผู้ตัดสินบอกให้เล่นต่อนะครับยิงปัดไปได้โอ้โห ใกล้เคียงมากครับลูกนี้ทางสีพีชอเล็กซ์เรนเดลครับโอ้โหเกือบเล่นงานป๊อกโคสวิตแล้วครับดูภาพ replay กันอีกครั้งครับ นี่ครับอเล็กซ์ช่วยกันจับสมิธสเปลแล้วไปชนคานครับ
นิดเดียวจริงๆนะคะ
ครับสีพีชได้ลูกเตะมุมครับ
เปิดมาด้วยสมิธหรือเปล่า
สมิธเกรดได้บอลอยู่ เกรดมองซ้ายมองขวามาเปิดธรรมดาไม่ได้ครับเปิดมาสมิธช่วยกันกับเกรดโอ้โหหลังสีฟ้าแน่นจริงๆครับ สีพีชลุยเข้าไปอีกสมิธลุย
และสีพีชตอนนี้นะคะคุณเกตยังอยู่นะคะคุณสมิธนะคะเบอร์ 9 เร็กเซนเดลนะคะน้องกัฟนะคะเบอร์ 3 คุณป๊อปปี้ 66 พี่แจ๊บนะคะเบอร์ 7 นะคะคุณบอลกำมันนะคะ 56 ไมเคิลนะคะ
ลุยหนักแล้วครับสีพีชตามหลังอยู่ถึง2ลูกครับ
เหมือนจะเปลี่ยนตัว พี่ป๊อกด้วย
เราดูป้ายสวยๆถ่ายรูปแฟนคลับกราฟเด็กเยอะมาก